สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหมูจะพาไปทำสไลม์ด้วยผง Yogi นะคะ จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะทดสอบด้วยว่ากาวใสหรือว่ากาวขุ่นนะคะ จะทำสไลม์ได้ดีกว่ากัน จะทำได้หรือไม่ได้ หรือว่าอันไหนจะทำได้ดีกว่ากัน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องหมูหมีจัดให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเตรียมภาชนะ2อันนะคะ เพื่อที่จะใส่กาวใสอันนึง กาวขุ่นอันนึงนะคะ ก็จะดูไปพร้อมๆกันเลยว่าผง Yogi จะทำได้ไหม หรือว่าใช้กาวขุ่นหรือว่ากาวใสจะดีกว่ากันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ จะใส่ในปริมาณที่เท่ากันเลยนะคะ จะมาดูกันเลยว่าอันไหนจะใช้ได้ อันไหนจะใช้ดีกว่ากันนะคะ จะใส่2ช้อนค่ะ
กาวใส2ช้อนนะคะ กาวขุ่น2ช้อนค่ะ
โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เติมน้ำเปล่านะคะ ประมาณครึ่งช้อนค่ะ ใส่เท่ากันเลยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ ครึ่งช้อน จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ น้องหมูจะใช้เป็นสบู่เหลวนะคะ วันนี้ใช้เป็นสบู่หลักค่ะ ใส่ลงไปเลย 1ช้อนค่ะ หรือว่าใครจะเป็นบีไนท์หรือว่าโชกุบุสึก็ได้นะคะ มีความเข้มข้นมากๆเลย อันนี้ที่น้องหมูใช้เป็นสบู่เหลวนะคะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้นะคะ มันจะจับตัวกันได้เร็วดีนะคะ ก็จะลองใช้ดูว่ามันจะใช้ดีกับผง Yogi หรือเปล่านะคะ เราก็คนให้ฟูๆเลยค่ะ เพราะว่าคลิปก่อนมามันฟูดีมันก็จะนิ่มดีเลยนะคะ มันก็จะน่าเล่นมากๆ แล้วก็คน2อันให้ฟูๆเลยค่ะ ให้ขึ้นฟูดีๆเลยนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่ก็เพื่อให้มันออกมาดีที่สุดก็จะทำให้มันฟูๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อมันขึ้นฟูดีทั้ง2แก้วแล้วนะคะ ทั้ง2อย่างแล้วทั้งกาวน้ำและกาวใสนะคะ น้องหมูว่าน้องหมูพอแล้วนะคะ นี่มันก็ขึ้นฟูนุ่มๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมสีกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อให้มันสวยงาม กาวน้ำใสนะคะ น้องหมูจะใส่เป็นสีเขียวเข้มนะคะ
ใส่ลงไปเลย
กาวขุ่นจะเป็นสีม่วงนะคะ
โอเค จากนั้นนะคะเราก็
คนให้มันเข้ากันดีอีกหนึ่งรอบค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาใส่ผง Yogi กันนะคะ ว่ามันจะได้ไหมนะคะ อันนี้น้องหมูเพิ่งทำครั้งแรกเลยนะคะ เราก็ยังไม่ได้แกะด้วยเพิ่งจะซื้อมา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเทใส่แก้วดีกว่านะคะ โอเคค่ะ เราจะใส่อย่างละ1ช้อนก่อนนะคะ นี่นะคะ 1ช้อนใส่ลงไปเลย ใส่ทั้ง2อันเลยค่ะ พร้อมๆกันเลย อันนี้ยังไม่ถึง1เลย มันออกยากมากเลยค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็คนดูก่อนนะคะ ว่ารอบแรกมันจะเป็นยังไง โอ้โห กาวใสยังเหลวอยู่เลยค่ะทุกคนนี่ นะ เดี๋ยวเรามาดูกาวขุ่นกันบ้างนะคะ กาวขุ่นก็ยังเหลวๆอยู่นะคะ ความหนืดมันจะมีมากกว่ากาวใสนะคะ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราลองใส่อีกสัก1ช้อนค่ะ
มันออกยากมากๆเลยค่ะ
อันนี้ช้อนที่2นะคะ แป้งผงช้อนที่2กาวใสก็ยังเหลวอยู่เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกาวขุ่นกันบ้างนะคะ ยังเหลวอยู่เลย เดี๋ยวเราลองใส่ช้อนที่3กันดีกว่านะคะ
บีบเลย
ช้อนที่3ก็ยังเหลวอยู่นะคะ นี่ กาวใสเห็นไหมคะ ยังเหลวอยู่เลย
มาดูกาวขุ่นกันบ้างนะคะ
กาวขุ่นเหมือนจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ แต่ก็ยัง ไม่จับตัวกันเป็นก้อน หรือว่าเราอาจจะต้องตั้งทิ้งไว้ก่อนไหมคะ ประมาณ 5 นาทีเดี๋ยวว่าเราจะกลับมาทำกันใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ จะเติมแป้งกันไปอีกหนึ่งรอบนะนี่เดี๋ยวตั้งกันไว้ก่อนนะคะ 5 นาทีเดี๋ยว 5 นาทีจะกลับมาดูกันใหม่นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ กลับมาดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง มันก็ยังเหลวๆอยู่เลยนะคะนี่ เหลวๆทั้ง2อันเลยค่ะ อันนี้ยิ่งเหลวเข้าไปใหญ่เลยค่ะ กาวใส เดี๋ยวเราลองมาเติมกันอีกดีกว่าค่ะ เผื่อมันจะ ใช้งานได้นะคะ
ใส่ไปอีกแก้วละ1ช้อนค่ะ คนเลย
กาวใสนะคะ ยังไม่มีวี่แววว่าจะจับตัวกันเป็นก้อนเลยค่ะทุกคนดูดิ โอ้โห
กาวขุ่นมากนะคะ
เกือบแล้ว เกือบแล้ว อุ๊ย มันเกือบแล้วค่ะทุกคน จะได้หรือเปล่า ก็ยังไม่ได้อยู่ดีอะค่ะนี่ เดี๋ยวเราลองเติมทีค่ะ ช้อนที่6นะคะ
ช้อนที่6ค่ะ ช้อนที่7นะคะ เลย ช้อนที่7
ช้อนที่8นะคะ
เหมือนจะได้นะคะทุกคน แต่มันยัง นี่ก็ยังเหลวเลย
ไปค่ะ กว่าจะครบ10ช้อนนะคะ ช้อนที่9ค่ะ
ที่9 Y ตรงนี้บ้างค่ะ เริ่มดูนะคะเริ่มจับตัวเป็นก้อนอยู่นะคะ
มาค่ะ ช้อนสุดท้าย ช้อนที่10นะคะ เผื่อจะมีความเป็นไปได้ แป้งหมดกระปุกแล้วนะคะทุกคน ผง Yogi 10ช้อนค่ะ มาดูกัน อันไหนมันจะเป็นสไลม์ได้นะคะ มาดูกัน 10ช้อนนะคะ ถ้วยละ10ช้อน มีความหนืดนะคะ แต่ว่ายังไม่จับตัวกันเป็นก้อนเท่าไหร่ นะคะ มีความหนืดแต่ว่ายังไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ อันนี้ จับตัวกันเป็นก้อนแล้วค่ะ มีความหนืดๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองจับให้ดู หรือว่าเราต้องเอามือมาขยำคะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ออยล์กันดูนะคะ แล้วเราก็จะเอามือขยำมันดีกว่า ใส่เบบี้ออยล์นะคะ หยุดลงไปเลย ทาใส่มือด้วยดีกว่า โอ้โห ไม่เป็นอะไรเลยอะค่ะ โอ้โห ไม่จับตัวกันเป็นก้อนเลย คิดว่าจะจับตัวกันเป็นก้อนซะแล้ว โอ้โห คนอื่นเขาทำได้กันหรือเปล่า น้องหมูไม่แน่ใจนะคะ หรือว่าน้องหมูทำผิดสูตรนะคะ เห็นคลิปคนอื่นนะคะ เขาทำได้ น้องหมูมาลองทำไม่ได้นะคะ หรือว่าเราใส่กาวเยอะเกินนะคะ หรือว่าเราใส่แป้งเยอะเกินอะไรยังไง คอมเมนต์บอกได้นะคะ โอ้โห ไม่สำเร็จเลยนะคะ ทั้งกาวขุ่นแล้วก็กาวใสนะคะ ทำกับแป้ง Yogi ไม่สำเร็จเลยดี มันเหนียวมากๆเลยค่ะตอนนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวของหมูขอตัวไปล้างมือก่อนนะคะ โอเคค่ะ กลับมาแล้วค่ะ ก็สรุปได้ว่านะคะ น้องหมูทำสไลม์จากผง Yogi ไม่ได้นะคะ หมดกระปุกเลยทั้ง2อันเลยนะคะ ได้ทั้งหมด 20 ช้อนนะคะ หมดกระปุกเลยทำสไลม์ไม่ได้เลย เหลวเป๋วมากเลยค่ะ ทั้งกาวใสแล้วก็กาวขุ่นนะคะ ไม่แน่นะคะ ถ้าเป็นแป้งเภสัชอาจจะได้นะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ อันนี้ลองนะคะ แป้งเภสัชได้นะคะ นี่ เกาะตัวกันเป็นก้อนดีเลยค่ะดิ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แป้ง Yogi นะคะ ของน้องหมูใช้การไม่ได้นะคะ ทั้งกาวใสแล้วก็กาวขุ่นนะคะ หรือว่าใครมีวิธีไหนนะคะ ที่จะทำให้ผง Yogi นะคะทำเป็นสไลม์ได้ หรือว่าคนอื่นเขาทำได้หรือไม่ได้ น้องหมูไม่แน่ใจนะคะ น้องหมูทำครั้งแรกคือไม่ได้นะคะโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้นฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ